เอาที่พี่สอนนะที่เหยียบ
เหยียบแล้ว
อย่าปิด
ปิดแล้ว
น้องเหยียบไหมลูก น้องเหยียบเป็นไหม
เออดินทราย
ใช่
เหยียบดู
มันจะเอาเหยียบฮึบ เหยียบอีก เหยียบไป
<laughs> เก่งมาก
เหยียบอีก
เหยียบอีก <laughs> เก่งมาก เหยียบอีกแล้ว
เหยียบ
เออ ไปเลย อ
เออ
เริ่มสนุก
ืด
เอาแล้ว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 เก่ง
แล้ว
เหยียบอีกเออ
จังเลยเออเออเออ
เหยียบอีก เออ
เออเก่งมาก
ดูถนนด้วย เหยียบอีก
โอ้ก็พื้นทรายเนาะนู่นนู่นนู่น
ตรงนี้แหละ
ไม่ตรงนี้แหละ เขาจะได้ไม่ไปเร็ว
จะได้ไม่แรง
เออ โอ้ เก่งมาก เก่งมาก
อย่าเลี้ยวรถกัน
แสดงว่าเขาเริ่มโตละ
กลับรถ กลับรถ
กลับรถไม่ได้
หวานขับรถแล้ว
เดี๋ยวพี่ลงมา
สนุก ไอ้ที่สนุกไม่ใช่อะไรหรอกพี่มันนี่แหละสนุก
รถมันใหญ่เกิน พี่มานั่งด้วยไม่ได้
น้ำหวานบอกว่าถ้าใหญ่กว่านี้นี่
เครียดเสร็จหนู
<laughs> รถมันเล็กเกินไอ้ยะเฮ้ย
โอ้ ยเอ
อ๋อเริ่มเป็นแล้ว
้ย
เริ่มเป็นแล้ว
เอ้ยเก่งจังเลยอ่ะอืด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 
โอ้
มาไปเหยียบ เหยียบอีก ไป
ให้เขาเหยียบ ให้น้ำหวานให้เขาเหยียบ อืด ดูถนนด้วย ดูถนนด้วย เอา
หัว
อยากรู้อยากรู้ตอนนี้อยากรู้ละ มันไปยังไงอยากรู้มันมันยังไง
อ่ะ ขึ้นรถขึ้นรถ
เอาขึ้น
ไปขึ้นขึ้นรถขึ้นรถเร็ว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 อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว
เอาขึ้นรถ
อึ๊บ
ว้ายเอ้ย
ไปเหยียบ
เหยียบ เหยียบ อืด ดูถนนด้วย ดูถนนด้วย
จับจับแม่แค่จับดันจับนี่ จับไป
เอา
มันไม่เป็นไรหรอกขึ้น
มันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไรไปเหยียบ
อ่ะ เฮ้ยเก่งมาก
ไป
เก่งมากโอ้
เออเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเร็ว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 เอ้ย
ไป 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 ไป
เหยียบอีก เหยียบอีก
เหยียบต่อเนื่องเลย
โอ้
ขาไม่ค่อยถึง
ย โอ้ยสนุกแล้ว สนุกใหญ่เลย
ไปไป
เก่งมาก
ไปเลี้ยวเลี้ยวทางนี้ไป
น้องตัดเล็บได้ยัง
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว
ไม่ใส่เกง
เหยียบ
ใครซื้อให้รถคันนี้
เหยียบ
ตะอวย อ่ะถอย
เอากับ
ถอย
ถอยได้ด้วย
กับไปทางเรียบๆเนี่ยนี่นะ
ไม่
ไปเหยียบ
มันจะเร็ว
มันเขาก็จะได้สะดวกไง
ไม่ได้มันร้อนด้วย
ไปเหยียบ
อ่ะใส่เกงหน่อยไหม
รถติด รถติด
ไป
กางเกงแดงเสื้อเหลือง
ถอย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 
ไป
ให้เขาเหยียบ ให้เขาเหยียบถึงจะถอยได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเขาไม่เหยียบมันไม่ถอย
เหมือนเครื่องปั่น
เดี๋ยวขอเวลา เฟอร์โชเฟอร์ใส่กางเกงก่อนนะคะ
โอ้ยรถเขียวเกงแดงเสื้อเหลืองครับ
ถอยไม่ได้วะ ไป
มีเพลงด้วยนะ รถเขามีเพลงด้วยนะ โอ้เป็นไง เก่งมาก <laughs> เก่งมาก
แล้วให้
เก่งมาก
ให้มันทางเรียบๆหน่อย
แบบนี้แหละพอดี เหยียบเป็นแล้วเห็นไหม
ตอนแรกไม่กล้าขี่กลัวกลัวล้มอีก
เฮ้ย เก่งมากเลย อ่ะดู
รถมันเปิดอะ
ไปตรงๆ
ไป
ไปตรงๆได้อยู่
ไป
<laughs> รถมัน
การโยก
รถมันช้า อ่ะเหยียบเหยียบเหยียบ เออ ไป เหยียบอีก เหยียบอีก เหยียบ
ไปเหยียบ
เหยียบ นาทีเหยียบสิลูก
เหยียบ
ฮะ เย้
ไปเหยียบ
ชน ถอย
เนี่ยเอาไปถอยหลัง
ถอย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  ถอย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 
เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าเหยียบเหยียบ
เดินเหยียบเหยียบเดินไปหน้าเรา ไปหน้า
เดิน ไปไปดิ
ไปไปไป
ไป
ถอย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  ถอยอีกถอยอีก
หน้าจริงจัง
ถอย ถอย ถอยถอยได้อีกแล้วเร็ว โอ้ยชน ไปหน้าไปหน้าไปหน้าไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นไปหาป้าป๋า
ไป
ไปหาป้าไปอยู่นู้นไปอยู่นู้น
ใช่สิครับกระสันไปเร็วแล้ว
เออไป น้ำหวานช่วยดันนิดนึง
มันดันนิดนึงไม่ได้มันต้องดันแรงๆเข้าไป
ใช่เนาะ
ช่วยพี่หน่อยสิเหยียบ
เหยียบ นาทีเหยียบลูก
หนักอ่ะ
นาทีเหยียบ
เหยียบ
เออ
ไป
นี่ตั้งระเบียบ
ไปได้แล้ว
เหยียบเลยมาที่นี่
ไปเลย
ไปไปหาป้า
เหยียบเลย
เหยียบสิ
อ่า
จับจ๋า
นาทีจับดีๆสิลูก <laughs>
ไปไปเหยียบ เหยียบ
เอาไปกินแล้วสิเอาไปกินแล้วสิ
เหยียบ
ขี่เทิงเลย บอกว่าอะไร
ไป
ไปเร็ว
ไปเยี่ยมขึ้นไป
เหยียบขึ้น
อย่าเพิ่งพักรถ
เหยียบพัก
อยากให้มันขึ้นไปสุดเลยอ่ะยับ
เหยียบเหยียบอีก คราวนี้มีรถขับไปหาหวานแล้ว เหยียบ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 ลงไป
ยับ เก่งจังเลยเอ้ยเอ้ยเก่งจังเลยเอ้ยพี่ไม่ช่วยเด้อ
เหยียบ เหยียบมาแล้วเร็ว
เหยียบเร็วพี่จะพาขึ้นไป
เออพี่มองมันจะครับไง
ไป
เหยียบ <laughs> เอาถอยเอาถอย น้ำมัน
เดี๋ยว
<laughs> มันเร็วเกิน
คนอยากออกแค่ตามนี้พอตึงเลยตามนี้พอตึง
ไม่เจ็บไม่เจ็บนะใช่พี่
นี่แหละมันจะเร็ว
เก่งจังเลย
แม่ว่าระวัง
มันจะเร็ว
เก่งจังเลย
มันจะเร็วก็ตรงนี้แหละ
มันเป็นการยกล้อลูก
<laughs>
มันเป็นเทคนิคของเด็กแว้น
เด็กเว้น อ่ะอยู่เอา เอาจะ
สนุก เฮ้ย อ๋อน้ำ
เหนื่อยแม่เหนื่อย
ขอน้ำแม่แล้วลูก
นะ
ครับผมครับผม
น้ำน้ำอาบโอ้ย
ครับ
น้ำน้ำเดี๋ยวขอ ตอนขอมันจะได้ตนแต่ลูกล่ะ น้ำ
ว่าจะกินเขา
รถดู
น้ำ
ยังไม่เขาว่าป้อนนั่น
รถดู
เอ้ยขอบคุณครับ
เอาผ้าเช็ดตัวพื้นนั้นปั่นให้หน่อย
จ้ะ
เดทอน
ไม่ไม่เทนะลูกรถไฟฟ้าลูกรถไฟฟ้า
มา
ก็เก่งแต่ว่าเอาล่อออกพี่น้องขี้มาสิแกนเอาอยู่นั่นเออขน
อ่ะ
เอาสักกูเมื่อย
ออกนั่นสาพันไปผล
ปูต้องเทให้กว้างกว่านี้แล้ว
เออ
<laughs> นาทีขับไม่ได้เลย
แก้วน้ำหน่อยป้า
ฉันบ่ได้ขี่
เอาซะเหนื่อยเลย
ไหนอะเหยียบ
เอาซะเหนื่อยเลยนะพี่บอก
ลูกไปเลย
เหยียบ
เหนื่อยมาก
เออลูกไป
ได้ไหม
เลยอ่ะ
ขอบคุณนะลูกที่พ่อน่ะโตนะเฮ็ดแล้วก็บ่ให้แก้เห็น
สตาร์ทได้ยังล่ะ สตาร์ทด้วยนั้นเนี่ย
โอ้ยโอ้ยไปไหน
<laughs>
มันถึงแก้ถอยหลัง
นี่เดินหน้าอย่างนี้เดินหน้า
นาทีต้อง
เปิด
สตาร์ทก่อน
เปิดยังไงเปิด
อ่ะเปิดเพลงเปิดเพลงเริ่มเปิดเพลงตุลับตุลับตุลับเลยนะ
อันนี้อันนี้ไม่ไป
ไว้น้องมาพี่เนี่ย พ่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถแดงรถแดง
ดูละดูละ
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
เก่ง
เอ้
เอ้ย
ยเป็นไงล่ะ
การยกเลิกเลย
เอ้ ย
ปล่อยมือโชว์ด้วยนะ
ไป ไป เป็นไงเป็นไง
ด้วยมาตรง
ค่อยๆ
ค่อยๆเหยียบ
ดึงโซ่ไหมดึงโซ่ เนี่ย
ไป
ดึงโซ่
เอาแบตหมดหรือเปล่า
กูละกูละ
ไม่ได้บด
ดึงโซ่ ออกเฮ็ดหยังกับไม่แตกแม่น
มือ นี่ ว้าย
เออเอากูละกูละเร็ว กูละกูละเร็ว
อ่ะอ่ะปล่อยปล่อยเขาดู
ถ้าแล่นน้ำกลนอย่างเดียว
ลองปล่อยเขาดู
บึ้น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 
เหยียบเหยียบดู เหยียบแล้วยัง
ไอเหยียบเหยียบเหยียบโอ้โห มีเหยียบแล้วปล่อยมือด้วย โอ้ยเหนื่อยแล้ว โอ้ยขอพักก่อน เช็ครถเช็ครถ
เช็ครถเช็ครถ
เอ้ยเต้นก่อนเต้นก่อน
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย
เปิดเพลงสาวแหล่เรา
เอ้ย
สาวแหล่
รู้จักรู้จักนั่งด้วย เอ้ย เอ้ยเต้นเต้นเต้น
เออ
ยับ ยับ เอ้ยยับไป ติดโซ่
เอาเอาเอาโซ่ออกก่อน
บอกความกับบอกยากเนาะ
อ่ะถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อย
เอาโซ่ออกก่อนเอาโซ่ออกก่อน อืม
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
เฮ็ดแล้วยังว่ามีใจแม่ เอาไปกูละกูละเร็วลูก
ไป
แต่ว่าดี
ไป ไป
เออ
เอ้
ว้าย
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ย เอ้ย
ถอยหลังหน่อยอะ
เอ้ย เอ้ย
ถอย
เดินหน้า
ถอยอีก ถอย
เดินหน้าเออไม่หยังเหยียบห็ยังเนาะบ่
เจ บเจ็บขาขาเขาเจ็บเขาเป็นแผล
เหยียบเหยียบลง
อย่าอย่าเฟี้ยวขับมือเดียวไม่ได้นะ
เอ้ย เปียวเปียว
ไปถอยเดี๋ยว
เอ้ย
อย่าเพิ่งเอาขาขึ้นหน่อย ถอยอีกถอยอีกเหยียบ เหยียบ
มา
เหยียบ
เออ
อ้าย
ถอยเก่งมาก
ว่าแล้วมันปล่อยมาเอ้ย
รถรถบึง
เอ้ย
ไป
ว่าว่า
เอ้ย
ว้าย ตกใจ
มันเร็วเกิน
อ่
มันเร็ว
อ่ะ
ารถเร็ว
มันต้องข้างล่างอ่ะเขามัน
โอ้ยเช็ครถเช็ครถเช็ครถเออ
เช็ครถ
เอาเปิด
เปิด
เช็ครถ
เปิดเพลงพร้อม
เอาเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
เอ้ยเอ้ย
ปิด
กูละกูละกูละโอ้ โอ้ย
มันเชื่อมต่อยังไงอะ
หืม
มาเชื่อมต่อให้ด้วย
เอาเต้นเต้นเต้น อืม
ไม่ต้องกดอันหน้าไม่ใช่เหรออ๋ออันนี้เหรอ
กดแล้วอืมอืม
อันไหนนี่เหรอ
เดี๋ยว อันนี้กัน
ไม่ใช่อันนี้
บลูทูธ
บลูทูธใช่ไหม
อันนี้ก็บลูทูธไม่ใช่เหรอ
บลูทูธ
ปิดปิด
บลูทูธไม่ใช่
อ๋อพี่บลูทูธด้วยพี่
นี่เอาน้ำ
นั่นไงมาแล้ว
อุ้ย
เอาน้ำ
ไม่ใช่นี่
อันนั้นมัน
ใส่
บลูทูธ
ไวไฟ เออนั่นแหละบลูทูธ
กดผิด
โอ้ย
เพิ่มเติม
ค้นหาได้ไหม
กำลังค้นหาอยู่ เป็นอะไรอะดวงเนี้ยเป็นอะไรอะ นาทีมันจะลงนู่นนะ
เอามาเดี๋ยวป้าดูให้
ไปขี่ที่วัดร่มโพได้เลยนะเนี่ยนาที วิ่งตามไม่ทัน
อืม ตอนนั้นนาทีตกใจนี่แหละ เอ้ย ได้ยังปะ
โยกโยกใหญ่
เข้าไปไอ้ที่ไอ้ตัวอันนั้นอะ ขี้ไก่เยอะจังวะ เฮ้ยเหยียบเหยียบ เอาเอาดินมาใส่
ย่านรถด้วยล่ะ
ซ่อมรถซ่อมรถ
อีขี้ไก่
รถไม่ไป
ขี้ไก่อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ก่อน ป้าอ้อมบอกเอาดินมาใส่ เดี๋ยวพี่เอามาใส่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ขี้ไก่เปียก พี่ก็จะเอาใส่ตรงนี้ มันเยอะ จะพูดภาษาอังกฤษกันโอ้